ครับก็ สวัสดีนะครับ หลังจากที่ แต่ว่าหลังจากที่ไม่ได้พูดคุยกันมาเป็นระยะนานพอสมควรนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ นะสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้เข้ามาพูดคุยอันเนื่องจากว่า นะครับ อยู่ธุระส่วนตัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ ครับจะ ตัวที่จริงเรื่องของ เอาขอไปนะครับที่ โอเค นะครับ ครับเข้ามาได้ก็ทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้ก็มา หลายท่านเลยแหละนะครับ ขออนุญาตวันนี้เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านเองก็เลย ไม่มีเรื่องของอุปกรณ์ นะครับไม่มีเรื่องของอุปกรณ์ อ่ะครับ ก็เก้าเรื่องเก้าราว จะนะครับ ถามว่านะจะใช้คำว่าถามมาก่อน ถามว่าทำไม วันนี้พูดถึงเรื่องของต่ออายุด็อกเตอร์ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของ นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มี นะครับหลายๆครั้งนะครับเรื่องของต่ออายุด็อกเตอร์ อี พี ไอ นะครับแล้วก็ มี เพื่อนๆจ้างนะครับถ้าบางคนที่ติดตามผมในเฟซอยู่ก็จะเห็นว่า เรื่องของต่ออายุบางคนก็ เก็บเอินอยู่บางคนเอินไม่พอปีปหน้าอะไรแบบเนี้ยนะครับบางคนไม่มีช่วงเนี้ยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ต่ออายุด็อกเตอร์ อี พี ไอ นะครับ นะครับต่อด็อกเตอร์ พี ไอ ปีปหน้าเพราะฉะนั้นครับ บางคนถามว่าปีปหน้าเยอะไหม นะครับ คนที่เข้ามาแล้วนะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นตั้งไว้ได้ นะครับแต่สุภาพนิดนึงนะ นะครับแล้วก็ข้อมูลตรงนี้ มันจะได้ถึงกับผู้บริหารถึง คณะต่างๆแต่ว่าที่จริงเขาก็รู้ปัญหาบางส่วนแล้วก็ นะครับเผื่อเขาจะมาสามารถที่จะช่วยเหลือ สำหรับเพื่อนๆช่างได้เพราะว่าถามว่าที่ตั้งมานะครับ ขออนุญาตนะครับ อันเนื่องจากว่าเรื่องของ กล้องอีกตัวหนึ่ง นะครับ กล้องอีกตัวหนึ่งมันมีอาการไม่ชัดผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น นะครับต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนเป็นยุอีกกล้องหนึ่งก็คือเป็นกล้องเรื่องของ YouTube นะครับ ผมก็เลยใช้กล้องหลัง คอมเมนต์ต่างๆผมอาจจะไม่เห็นนะครับนะ ก็ แสดงแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับว่า อย่าไอต่าง เอ พี ไอ หรือว่าบริษัทให้การช่วยเหลือไงยังไงนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับแล้วก็โพสต์เนี่ยคือมันจะถึงอยู่แล้วนะครับทีนี้ เรื่องของเรื่องนะครับ คนที่ใช้เครื่องมือใช้ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ Smart Garage ถามว่าตัวนี้มันมีมาก่อนมามาหลายปีแล้วก็ตั้งแต่ เอ พี ไอ นะครับ Smart Doctor เอ พี ไอ นะครับ Honda ผมก็ใช้ตั้งแต่ Honda แล้วก็มา Doctor เอ พี ไอ อ่า Yamaha ซึ่งตามมา แล้วก็ตัวที่สามก็คือ Doctor เอ พี ไอ Hybrid ซึ่ง Honda กับ Yamaha ตัวสองตัวแรกนะครับใช้ได้เฉพาะ Honda กับ Yamaha คือถ้า Honda ก็ใช้ Doctor Honda Yamaha ก็ใช้ Doctor Yamaha นะครับ มันเป็นสองเครื่องอยู่เครื่องหนึ่ง หกพัน กว่าบาท นะครับ หกพัน กว่าบาทต่อเครื่อง อ่าเครื่องแรก สี่พัน สี่พัน กว่านะครับ สี่พันห้า ถึง ห้าพัน ตรงนั้นแล้วก็มา Doctor บี ไอ Hybrid Hybrid อยู่ที่ หกพันห้า นะครับ แล้วก็ พัฒนามาตัวที่ gen ที่สามอ่า gen ที่สี่ตัวที่สี่ก็คือ Smart Garage ซึ่งสามตัวแรกที่พูดมามันมี Honda Yamaha Hybrid Hybrid ก็คือรวม Honda กับ Yamaha เข้าด้วยกัน นะครับแล้วก็เพิ่ม Yamaha ขึ้นมาบางรุ่นแล้วก็สามารถใช้กับ Honda พี ซี เอ็กซ์ Hybrid ได้ นะครับยุคนั้นก็คือ พี ซี เอ็กซ์ มันจะมี Hybrid แต่ถามว่ารถจริงๆพอถึงเวลา ไม่ได้ออกมาจำหน่ายมากมายก็เลยไม่มีรถแต่ว่าช่วงนั้นคือพัฒนาเรื่องของ Hybrid นะครับแล้วก็ มายุคที่ดรเบมมาเฟื่องฟูนะครับแล้วก็พัฒนาใช้เป็น Smart Garage ใช้ลิงก์ลิงก์บลูทูธกับแอปโทรศัพท์แล้วก็ใช้โทรศัพท์ในการที่จะเล่นได้นะครับ แต่ Smart Garage ก็คือใช้ได้เลยเป็นภาษาไทยแล้วก็ มันสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ ซึ่งตรงจุดตรงนี้นะครับทาง เอ พี ไอ ก็บอกว่า ตัวเนี้ย มันทำ ไว้ไม่ตายตัวไม่เหมือนสามตัวแรกที่ทำในล็อกตายตัวถ้ามีรุ่นใหม่ออกมาปุ๊บมันไม่สามารถที่จะรองรับได้ ถ้าสมมุตินะ สมมุติก็พัฒนาเจนตัวเนี้ยเจนอกไปเนี้ยก็พัฒนามาแล้วก็ใช้ไม่ได้บางตัว แล้ว ตัวเก่า พี เอ็กซ์ Hybrid นะไอ Honda อ่า Hybrid นะครับ เอ พี ไอ ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ Hybrid Hybrid ก็คือสามารถใช้ได้จนถึง Step ห้าของ Honda เยี่ยมากบางรุ่น แต่พอมาตัวนี้มันอัปเดตได้ แต่สิ่งที่ณตอนนั้นนะณตอนนั้นเขาคิดว่าราคา เขาจะราคาต่อเครื่อง อยู่หมื่น up ราคาต่อเครื่องนะครับหมื่น up ซึ่งหมื่น up ก็คิดแล้วว่าน่าจะออกยาก เพราะว่าการหา พี เอ็กซ์ ไอบิดเอ้ยไม่ใช่ พี เอ็กซ์ ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ ไอบิดนะครับตัวไอบิดหกพันกว่า และตัวนี้อัปเดตได้ซอฟอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ จอใหญ่ขึ้น จอสี ใหญ่ขึ้นแล้วก็เมนูภาษาไทย ซอฟต์แวร์ต่างๆ ทุกอย่างมันพัฒนากระโดดมา แล้วราคามันจะตกอยู่ประมาณหมื่น up ในการที่จะตั้งราคาขายณตอนนั้นนะครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาว่าเออถ้าหมื่น up เขาคงขายไม่ได้ พอขายไม่ได้เสร็จแล้ว ครับพอขายไม่ได้เสร็จแล้วเขาทำยังไง ใช้เหมือนลักษณะเอิมป่อน แจ้งว่าลักษณะเหมือนเอิมป่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ น่ารักลูกบ่าว แย่งโทรศัพท์ลูกบ่าวมาไลฟ์สดนะครับปกติจะมีสองเครื่อง รู้อ่านนะครับ ปกติ <laughs> ใช้ไม่ใช้ไม่รู้แหละเอาปากกาเอาดินสอกระดาษมาให้อุตส่าห์ไปฉีกสมุดไม้นะครับเผื่อไว้โน้ตไว้จด ครับ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ในคลิปของเขานะผมไม่ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ใช่เป็นตัวแทนตั้งแต่แรกเริ่มผมเป็นผู้ใช้แล้วก็อยากมาเป็นตัวแทนจำหน่ายซึ่งผมไม่ได้ตัวแทนยุคแรกด้วย นะครับผมมาเพิ่มเติมมาทีหลัง แล้วก็พูดตรงนี้นะโอ้ข้อมูลต่างๆเนี้ยเหมือนในไลฟ์ตรงนี้ครับทั้งหมดที่เข้ามาดูผมเชื่อแน่นอนว่าทั้งหมดที่ดูตอนนี้ณตอนนี้บูลลี่ด้วย พูดเป็นกลางที่สุดนะครับ อ่ะทีนี้ เมื่อกี้บอกว่า เขาคิดราคาไว้ณตอนนั้นว่าประมาณหมื่นอัพ หรือเกือบเกือบสองหมื่นด้วยซ้ำ เขาก็เลยทำยังไงให้มันขายได้ เขาเลยทำระบบเอิมป่อน เอิมป่อนยังไง ก็เหมือนที่เราเห็นตอนนี้ครับตั้งเป็นเงินดาวไว้ ตั้งเป็นเงินดาวสี่พันห้า ตั้งเป็นเงินดาวสี่พันห้าสี่พันห้าก็คือเหมือนกับว่า เขาจะเหมือนกับว่าเลิศอ่ะแต่คือตัวเครื่องอ่ะซื้อตัวเครื่องไปสามพัน ค่าซอฟต์แวร์ค่าดูแลอีกพันห้า เป็นสี่พันห้า แยกมันนะครับ ตัวเครื่องเปล่าๆเนี้ยประมาณสามพันตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเนี้ยประมาณพันห้าก็เลยว่าตั้งราคาเอาสี่พันห้าสี่พันห้าแล้วต่ออายุเหมือนผ่อนครับต่ออายุก็คือเหมือนกันผ่อนก็คือปีละพันห้า ปีละพันห้า แล้วพอปีละพันห้า นะครับ ก็คือ ใช้ไปผ่อนไปใช้ไปผ่อนไปเหมือนกับเราเสียต่อทะเบียนต่อประกันรถยนต์แบบเนี้ยเหมือนต่อประกันรถยนต์นะครับ หรือต่อทะเบียนรถยนต์แบบเนี้ยใช้มันลักษณะแบบนั้นก็คือเหมือนกับต่อทะเบียนเหมือนรถยนต์นะครับเราใช้รถต่อทะเบียนทุกปีอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนต่อทะเบียนทุกปีใช้ไปต่อทะเบียนไป สิ่งที่ปาหน้าที่เขาคิดไว้ก็คือ เหมือนเงินผ่อน แล้วสิ่งที่ทำให้ ต้องจ่ายปาหน้าคือค่าอะไร นะครับค่าอะไร ก็คือถ้าบอกเป็นเงินผ่อนอย่างเดียวเครื่องเครื่องหมื่นห้าสมมติสมมติว่าตั้งตัวเครื่องมาสักหมื่นห้าถึงสองหมื่นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ซื้อก็เลยทำเป็นผ่อนพอทำเป็นผ่อนเสร็จแล้ว เหมือนดาวสิบปหน้าและผ่อนเหมือนต่อทะเบียนนะครับต่อทะเบียนต่อทะเบียนไปแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีเรื่องของนาฬิกาในตัว ซึ่งบางเครื่องนะบางเครื่องบอกตรงๆบางเครื่องที่ผมเจอ รวมทั้งตัวของเครื่องของผมเองด้วยก็เป็น นะครับก็คือ ที่ผมลงใน อ่าในคลิป คลิปล่าสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะรั่วก่อนล่าสุดนี่แหละที่เรื่องของ อ่าเรื่องของเวลา เรื่องของ section เวลาเสียนะครับก็คือซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยเมื่อนาฬิกาบางตัวนาฬิกาไม่เดิน บางตัวนาฬิกาไม่เดินได้ใช้ไม่ได้บางตัวบางเครื่องจะนาฬิกาไม่เดินได้ใช้ได้ มีนะครับในนี้บางคนอาจจะมี บางเครื่องนาฬิกาไม่เดิน ได้ใช้ได้เพราะอะไรมันไม่ล็อกแต่ถ้าของไกลนาฬิกาปกติเดินใช้ได้เครื่องมันจะล็อกพอถึงวัน ทีนี้ ในปาหน้าที่เขาคิดไว้ก็คือเหมือนกับผ่อนแล้วสิ่งที่เขาคิดว่าเออต้องต้องเสียทุกปีเพราะอะไรหนึ่งถ้าสมมุติ รถมันมาตัวเวอร์ชันใหม่ เมื่อก่อนเขาคิดแต่ฮอนด้านะ ฮอนด้ามันมี step หนึ่งสองสามสี่ห้าณตอนนั้นเป็นห้า แล้วก็บอกว่าถ้า Honda มันพัฒนาไปแล้ว step หก step เจ็ด step แปดแล้วด็อกเตอร์ตัวเก่ามันใช้ไม่ได้มันต้องอัพซอฟต์แวร์เพื่อรองรับ ทีนี้มันก็เลยบอกว่า ปีปหน้าก็คือค่าอัปเดตซอฟต์แวร์ค่าพัฒนาซอฟต์แวร์เพราะว่าอยู่ๆไม่ใช่แค่ส่งเครื่องมาครับ เขาต้อง จ้างวิศวะสร้างจ้าง ในการเขียนซอฟต์แวร์ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีการ test มีการทดลองหลายๆรุ่นหลายๆแบบ นะครับในส่วนตรงนั้น ซึ่งมันเป็นต้นทุนของเขาแล้วก็บอกว่าปีหน้าเนี้ยคือค่าดูแลซอฟต์แวร์ค่าที่ปรึกษา ค่าที่ปรึกษาก็คือกรณีที่ คุณซื้อจากใครคนนั้นก็เป็นที่ปรึกษาของคุณด้วยเพราะว่าเป็นระบบกลไกอย่างนี้เหมือนกับเครือข่ายเช่นทุนซื้อกับใครเวลาซื้อปุ๊บ คุณได้แต่เครื่องไปแล้วใช้ไม่เป็นถูกไหมส่วนใหญ่ยังใช้ไม่เป็นไปเสียปุ๊บดูค่าต่างๆคุณต้องปรึกษาเพราะฉะนั้น มันเป็นค่าปรึกษาค่าที่ปรึกษาส่วนหนึ่งไม่เยอะหรอกครับนิดเดียวเองไม่เยอะหรอกเป็นค่าที่ปรึกษาไอ้คนที่คุณส่งไปต่ออายุไอ้ หรือถ้าเครื่องซื้อครั้งแรกก็คือคือคนที่คุณซื้อกับไกลคนนั้นคือที่ปรึกษาของคุณ นะครับ ถ้าต่ออายุกับใครคนนั้นคือที่ปรึกษาของคุณคุณสามารถเปลี่ยนได้ปีต่อปีเช่นเหมือนบริษัทประกันครับคุณต่อประกันบริษัทเนี้ย ปีนี้คุณใช้มาปีนึงแล้วคุณไม่ปีกับบริษัทนี้ ปีหน้าคุณเปลี่ยนบริษัทประกันได้แล้วคุณใช้คุณแม่พี่คุณก็เปลี่ยนได้ นะครับคือเหมือนกับซื้อที่ปรึกษาปีต่อปี นะครับ นั่นคือแนวคิดของเขา หนึ่งค่าซอฟต์แวร์สองค่าที่ปรึกษา สาม ค่าอะไร ค่าคุ้มครองประกันเครื่อง กรณีเครื่องมีปัญหา นะครับบางคนมีปัญหาส่งไปเคลม เคลมได้นะครับ ไม่เหมือนซื้อการ์ดนะถ้าซื้อการ์ดเคลมไม่ได้ และมีหลายยี่ห้อตอนนี้ก็มีซื้อการ์ดเริ่มมาแล้วเพราะว่ายังไงคือตอนนั้นนะ เขาอาจจะไม่คิดถึงเรื่องของคู่แข่งเพราะว่ายังไม่มีคู่แข่ง แต่เชื่อทุกๆการตลาดเมื่อพัฒนาถึงระดับหนึ่งจะมีคู่แข่งตอนนี้คู่แข่งมีเยอะเริ่มมีหลายยี่ห้อเข้ามาจากจีนเยอะมากนะครับหน้าตาจะคล้ายกันแต่ยี่ห้อที่ปั๊มก็ แพ็กเกจแพ็กเกจนะครับตัวเครื่องอ่ะหน้าตาเดียวกับ ด็อกเตอร์ อี พี ไอ ไม่มีก็คือใช้เป็นตัวใหม่ไปเลยซึ่ง แพ็กเกจตัวเนี้ยด็อกเตอร์ยังไม่เหมือนใคร แล้วก็ซอฟต์แวร์ข้างในด็อกเตอร์ก็ยังไม่เหมือนใครด็อกเตอร์ บี ไอ นะครับก็ยังไม่เหมือนใครแล้วก็ตัวอื่นก็จะเป็นลักษณะเหมือน อ่า โอ พี ดี ทู เครื่องสแกน โอ พี ดี แล้วมาพัฒนาให้สามารถที่จะใช้กับระบบแกน ระบบแกนก็คือปลั๊กเหมือนยี่ห้อต่างๆที่เราเห็นนี่แหละระบบสายเกไลน์ครับนะเป็นระบบมีเกไลน์มีแกน โอ พี ดี โอ พี ดี ทู พวกเนี้ยเพราะฉะนั้น คือมันพัฒนามา แล้วก็รถยนต์เขาจะใช้คล้ายๆของรถยนต์กล่องแบบเนี้ยมือพัฒนาจากของรถยนต์ตัวอ่านโค้ดตัวลบโค้ดของ โอ พี ดี นะครับ นะ แต่ แต่นะ มันเริ่มมีมาหลายย่อ แต่แต่ว่าตอนนี้คู่แข่งมา อ่าก็ดีของคู่แข่งนะ ไม่มีการต่ออายุ คือซื้อขาดค่าไปเลยครับ ก็เหมือนโทรศัพท์เลยนะ iPhone มาโนเกียมามีพัฒนาโอ้ย่อ พอหลังๆปุ๊บของจีนมา Oppo Vivo แล้ว Oppo ก็ไป สร้างค่ายน้องสร้างสร้างเยอะใหม่ เริ่มมีเรียวมีเรดมีอะไรต่างๆเริ่มมาเยอะถามว่าคือในแบรนด์เดียวกันเขาไปสร้างคู่แข่งของเขาเองซึ่งเป็นค่ายลูกของเขานั่นแหละนะครับสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นคู่แข่งแต่ไม่ได้แข่งกันเองหรอกเป็นการตลาดของเขา นะครับเพราะฉะนั้นพออยู่ไปนานๆ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ อย่างโนเกียก็ก็มีจุด บอดของเขานะครับ ก็ตามถามว่ามันมีก็ดีก็เสีย ก็ดีนะครับหนึ่งราคาถูกกว่า แต่บางยี่ห้อตอนนี้เป็นหมื่นกว่าก็มี ก่อนหน้านี้นะครับบางยี่ห้อที่เอามาใช้กันเครื่องสแกน โอ พี ดี นะครับ ถ้าเราเข้าไปตามราคานะบางยี่ห้อตอนนี้หมื่นนับ แต่ถ้าของจีนหน้าตาใกล้เคียงกันนะครับราคาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทอะไรแบบเนี้ย นะครับซึ่งถูกกว่า ไม่ต้องเสียรายปี แต่ถามว่าถ้าลองใช้ นะครับ ก็พอใช้ได้ลองโค้ดต่างๆดูรามดูอะไรต่างๆ แต่กล้ามเป๊ะไหม ตอนนี้ก็ หลายคนที่ดูถามว่าก็บอกก็ยังบอกนะครับว่ายังไม่เป๊ะนะครับ ยังไม่เป๊ะ เพราะฉะนั้นใช้ได้ ค่ายังไม่เป๊ะ แต่ ใช้ได้ ระดับหนึ่ง